เรื่องการปรับครม.ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติทางการเมือง ที่มีการปรับ ในทุกยุคทุกสมัยของทุกรัฐบาล แต่ว่าการปรับครม.แน่นอนที่สุดละ บางยุคบางสมัย อาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่าเป็นการนับถอยหลัง ของรัฐบาล เพราะจึงเห็นว่ารัฐบาลส่วนใหญ่จะเลือกวิธีการปรับครม.เนี่ยให้น้อยที่สุด ในยุครัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นได้ชัดนะครับตลอดสี่ปีปรับครม.น้อยมาก ทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลค่อนข้างมั่นคง ไม่เกิดแรงกระเพื่อม การปรับครม.แต่ละครั้งมีทั้งผู้ผิดหวังและสมหวัง แรงกระเพื่อมคลื่นใต้น้ำเลยมีมีเยอะ แต่ว่าสไตล์การ ทำงานของรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยสไตล์ของคุณทักษิณ ในอดีตที่ผ่านมามีการปรับบ่อยมาก หกเดือนก็ปรับหนึ่งปีก็ปรับ เหมือนกับการเล่นเก้าอี้ดนตรี เหมือนกับการต่างตอบแทนการปูมบำเหน็จให้กับสสแต่ละกลุ่มแต่ละคน อันนี้ก็เป็นสไตล์ของคุณทักษิณ แต่ว่ารัฐบาลเศรษฐาทำงานได้แปดเดือนปรับครม.แล้ว สำหรับผมผมคิดว่าเร็วเกินไป และเห็นได้ชัดว่าปรับแล้วมีแรงกระเพื่อมค่อนข้างแรง ไม่ได้เป็นเรื่องที่ปกตินะครับการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศลาออกทันทีทันควัน นี่ก็เป็นสัญญาณแล้ว ผมคิดว่าการปรับครม.ของรัฐบาลเศรษฐาในครั้งนี้เนี่ย ผมคิดว่าเสียมากกว่าได้ โดยผมยกสองกรณีเท่านั้นเองครับ กรณีแรกก็กรณีของคุณปราณปรีไมทรานุกรครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ การปรับคุณ ปราณปรีลาออกไป จากรองนายกให้เหลือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตำแหน่งเดียว เกิดความไม่พอใจคุณปราณปรีก็ยื่นใบลาออกทันทีหลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แม้ว่า คุณเศรษฐาจะ พลิกเกมตอบโต้ทันควันทูลเกล้า รายชื่อของคุณ มาริศเสงี่ยมพงศ์ ขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแทนก็ตาม แต่ว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว นั่นก็คือทำให้ เครดิตของ รัฐบาลของคุณเศรษฐาเนี่ยในสายตาประชาคมโลกในสายตา ของนักวิจารณ์ทางการเมืองเห็นว่า มันมีแรงกระเพื่อมเกิดขึ้น มันมีความไม่พอใจเกิดขึ้นในการปรับครม.ครั้งนี้ ซึ่ง ไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องปรับออกจากรองนายก ให้คุณ ปานปรีควบรองนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศต่อไปเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าปรับออกเนี่ย จากรองนายกก็ถือว่ามีแต่เสียกับเสีย สองการแต่งตั้งคุณ พิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็เป็นที่รู้อยู่ว่าคุณพิชิต มีรอยตำหนิเป็นรัฐมนตรีที่มีปัญหา ถูกสังคมติฉินนินทา กรณีการหิ้วถุงขนม ไปวางไว้ที่ศาล และก็ถูกศาลสั่งจำคุกหกเดือน ก็ถือว่าเป็นคนมีมลทิน แต่ว่า คุณเศรษฐาก็ยังดึงดันที่จะ ตั้งให้ไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นมือกฎหมาย ทั้งที่นักกฎหมายในพรรคเพื่อไทยมีจำนวนหลายคน สามารถหยิบฉวยใครขึ้นมาหรือแต่งตั้งใครขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกดูแลเรื่องกฎหมายสามารถทำได้ครับ แต่ว่าเรื่องนี้ผมคิดว่ามันมีความสำคัญ มากกว่าคุณเศรษฐา เพราะว่าคุณพิชิต เป็นมือกฎหมายให้กับคุณทักษิณเป็นมือกฎหมายให้กับครอบครัวชินวัตร จึงจำเป็นต้องมีการปูนบำเหน็จละ ก็ต้องให้เป็นรัฐมนตรีให้ได้แหละ ผมว่าผมทายใจนะครับผมว่าคุณเศรษฐาถ้าใจคุณเศรษฐาถ้าใจตั้ง คุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีครั้งนี้ผมว่าคุณเศรษฐาไม่ตั้ง เพราะตั้งแล้วก็ถูกวิจารณ์ นี่วันนี้ตั้งปุ๊บมีคนไปร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินแล้ว มีการไปร้องเรียนเรื่องคุณสมบัติให้ตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติแล้ว และก็สุ่มเสี่ยงนะครับ ที่รัฐบาลชุดนี้จะทำผิดประมวลจริยธรรม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผิดประมวล จริยธรรมในการตั้งที่คนไม่เหมาะสมไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนายกจะต้องรับผิดชอบเต็มๆนะครับ ผมยกสองตัวอย่างสองกรณีเนี่ยครับของคุณปานปรีกับคุณพิชิตเนี่ย มาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าสองคนนี้เนี่ย ปรับครม.ครั้งนี้เนี่ย มีเสียมากกว่าได้ นี่ไม่นับถึงคนอื่นนะครับ ที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่เอาที่เห็นชัดๆครับ เพราะภาพรวมของการปรับครม.ครั้งนี้ของรัฐบาลเศรษฐาผมคิดว่า เสียเนี่ยมากกว่าได้ จริงๆถ้า ไม่ปรับ ก็ก็จะดีกว่านี้ด้วยซ้ำไป นะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตในฐานะที่เป็นผู้สังเกตการทางการเมืองเท่านั้นครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษไม่มีผลประโยชน์ใดๆไม่มีวาระซ่อนเร้นใดๆครับ